เอาสวัสดี ครับเออไม่ต้องไม่ต้องละดูดูดูสวัสดีนักสู้ไปเริ่มกันเออเออนั่นแหละเออต้องพูดด้วยนะวะสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Stick วี เอส Zombie มี S ด้วยนะตัวท้าย Zombie <laughs> ฉันเป็นฉันเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์วัดเซาลินเลยนะเว้ยเอ้ยเอ้ยคือลืมเก็บก็จะว่าช้า มาดิมาดิโคตรเก่งอะอาวุธอะโคตรเท่ ปึก อาจารย์อยาก กับ อัปเกรดโอเคมาอัปเกรดปืนแล้วก็อาวุธ ก่อนท้าทายมา เราไปกันเถอะมามา มีสองมีปืนด้วยมายิงอ๋อมันบอกให้เรายิงปังปุงอุ้ยแรงแรงแรง ยิงระยะไกลแรงสองที่แตกดูปั๊บ โอ้ยต้องยิงระยะใกล้ดู เป็นเอ้ยให้ระเบิดฟรี โยนระเบิดแต่โปรดระวังฮะโปรดระวังอะไร เฮ้อ อ๋อมันเป็นแต่นี่บททดสอบไม่ใช่แล้วครับมันสารร้อยไอ้แม่งแม่งมันมีระเบิดเยอะจัด ไอ้พวกเราแม่งแตกกระจายเลย ชีพหายแล้วเราแตกอ่ะ เราแตกรัวๆโอเคโอเคมาได้แล้ว นี่แล้วผมจะเล่าให้ฟังที่บ้านหลังหนึ่งแล้วผมนี่ เออผมกำลังดูอยู่เนี่ยนะดูนะผมกำลังดูอยู่เลยแล้วนี่มันก็ได้ข่าวว่ามีไอ้หมอนี่ขโมยแล้วผมก็โกรธมากก็เลยออกไปข้างนอกมาต่อ นี่ผมเจอเหรียญทองเหรียญทองของผมเองผมก็หยิบมันมันคือเหรียญทองอาถรรพ์ที่ผมหยิบมาได้ แล้วมีมีพวกซอมบี้กระโจนเข้ามาแดกกูเอาเอาเอาอย่างนึงเอาภาพสุดท้ายช่างมัน คนน่าจะเคยเล่นแต่ผมไม่เคยเล่น โอเคบทนำที่หนึ่งบทนำที่ศูนย์ จะไป โอเคมา เอิมชาวนา เป็นแบบชาวนามา เฮ้ยฉันอยากขับมากเลยอยากขับขอบคุณครับที่ให้ขับโอ้ยเข้าใจดีมากให้เราขับด้วย โคตรเฟี้ยว อย่ายิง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 ก็เฟี้ยวอ่ะก็ช้าปาระเบิดขึ้นข้างบน อืมมาดิมาดินี่ ไม่เออผมว่าปาระเบิดโกงกว่าอีกเนาะ มันให้ไม่มีจำกัดด้วยโคตรดีเลยปาแม่มเลยอุ้ยปาแรงปาแรง แรงเชื่อ ตาที่หนึ่งมา อืมนี่โจร นักวิทยาศาสตร์เบอร์สักสองบีเอาปืนมาเนี่ยเฮ้ย พี่ครับพี่ครับพี่ครับจะเอาปืนกูว่าอยู่นี่โอเค ผมขออัปเกรดหน่อยก็ได้ครับพี่ ว่าจ้าจ้า
ไม่เกรดมาก
จับ ความท้าทาย ท้าทายอะไรอ่าคอมโบผีดิบ มาดิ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  ก็จ้ะ ก็จ้ะจ้ะ จ้าจ้าจ้า มาดิมาดิโคตรแรงอะอาวุธอาวุธเนี่ยโคตรแรงมา ไปเอาไปเอาของข้างบน ได้แล้วได้แล้ว จะบอกให้กระบองนี่โคตรแรงเลย นี่ได้ได้ได้กระบองใหม่ด้วย สู่กระมง หน้ามนนะโหกระมงเฮ้ย ปัง โอเคโอเค เฮ้ยไอ้แม่ง ปุ้ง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 
เย้
มามาแล้วค่ะ triple kill ชับ มา เฮ้ยนี่นี่ขึ้นขึ้นอ่ะได้เอาดาว
เจ็บรีบเอาเรื่องจัด
ดาวด่านที่สองนะครับเฮ้ยได้ปืนใหม่ว่ะ เฟียอาวุธ อาวุธใหม่ปลดล็อกแล้วปกม โอเคนะครับ ปกมเอ้าเอากระบองทิ้งทำไมอ่ะเออช่างมัน เฮ้ยเฮ้ยต้องไปช่วย
นี่กา
ลูกสมุนลูกสมุน แย่ลูกสมุนค่ะ อุ้ย เฮ้ยเอามันไม่ยอมฆ่าว่ะเฮ้ยยายาลูกสมุนฆ่าด้วย ต่อไปสองตัวสุดท้ายเขาจะอยู่อยู่ข้างล่างหมดเลย เอ๊ขอตังค์หน่อยพวกอะ มีตังค์เอามามีตังค์เท่าไหร่เอามาให้หมด ว้าวได้ตังค์ละเด่นดีข้างบน เฮ้ยแอนิเมชั่น โอเคหน้าปก
แล็บเพลิงเพลิง
เลือดมีอะไร มีอะไรข้าประทับใจไหม โอ้โหผูกตาเบ๊แดกแม่งเลยกูไม่กลัวลูกเฮ้ยกูกลัวแล้วกูกลัวแล้ว
มีคนเดียว
กลัวแล้วยากรู้จ้ะ อืม อืม อาจารย์อยู่ใหญ่ใหญ่ อ่ะ ฉันยังไม่ตีเลยนะเออแต่ก็ช่างมัน
อุ้ยอุ้ย
โอเคเอาชนะผีดิบยักษ์เพื่อเหรียญรางวัลโอเคก็ง่ายเลย
เตอร์ดีกว่า
เฮ้ยเก็บเก็บเก็บมาอืมมันเหมือนมันคือการซ่อมถ้าเก็บซ้ำ
เพื่อน
เออ เราก็จะอัพปืนปกม เพราะมันแรง
มีเพื่อนไงก็
ตังเก็บไว้
มีมีเพื่อน
อัพตุเอาไม้กระบอกเนี่ยไม้กระบอกนี่สำคัญเลย อันดับหนึ่งมา ไม้กระบอกนี่มันจะเป็นอันดับหนึ่งละ
มีของเสียที่ก็
ปกม
เออ
มา
ร้อยสิบเอ็ด
มาดิโอ้โหยิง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 
โอโน
นี่เหรียญรางวัล มาดิเหรียญ
ไอ้เหี้ย
เหรียญมา เราทำเพื่อเหรียญรางวัลจ้ะ ปู ปูจ้าจ้าจ้าเฮ้ยเหรียญรางวัลเราทำ
ไม่มีประวัตินะ
ไม้กระบองไม้กระบองอ่ะเออไม้กระบองดีพี่ของดีว่ะ ง่ายชาชาโคโคตร
อืม
ของโคตรด
นีี่
มายิงเลย
น้อง
โอเคมาหา สองตัวสุดท้ายเหรอเฮ้ยปืนปืน ปอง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 
สวย
เออ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนผมเห็นมันอยู่ข้างบนนี่หว่า มาดิ หากัน เออ มาไปไปต่อไปต่อ มาเอ้ยโยเพไปซะไอ้กากเนี่ยละมาของฉันเนี่ยมันจะเว้ยว่า อีไม่แน่ไอ้ฉันรู้นะเว้ย เหรียญรางวัลจะต้องเป็นของกูคนเดียว กูคนเดียว <laughs> มึงจะไม่ได้เหรียญรางวัลหรอก ไม่มีใครได้เหรียญรางวัลนอกจากฉัน ฉันต้องได้เหรียญรางวัลนะจ๊ะ นี่ชิบหายละมายิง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  ยิงยิง ยิง ไอ้ยิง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  ต่อยแม่มเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งโอเค เฮ้ยปืนปืนปืนพกอ่ะอีกสองตัวเย้ เอ้ย ปังปง อีกตัวอยู่ไหนวะ อืออือมาโอเคปืนปกมนี่แรงมาก จ้า นี่ขอ นี่เอาปืนนี้ไปพัฒนา อยากอัปเกรดเอ้ยนี่ไงปืนปืนอะไรวะอ๋อปืนสั้นแบบอัปเกรดเหรอ
ครับ
ผมน่าจะรู้นะ อืมโอเคต่อเลยเพิ่มเลือด ช่างมัน ช่องเลือดเหรอเนี่ย
กูไม่กูหายไป
เออปุ๊บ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 
เออ
โคตรเฟี้ยวอ่ะ ปงปง ปุงปุง
ครับ
ปุงปุง นี่เฟี้ยวเกินเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว อืมอืมไม่นะเอ้ยคนบริสุทธิ์
เย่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 
ปุงปุงมันจะให้ตังเราตังคือสิ่งสำคัญ ใช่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 ตังคือสิ่งสำคัญนะเว้ย ไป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  ยิง ชนะอย่างโอเคชนะเร็ว ชนะเลยครับ อืมโอเคเราไปกันต่อ
ผลิตคนขุนบรรลือที่
ลันนั่นไง กว้างขนาดนี้เราต้องไปที่ safe zone เพื่อชัยชนะ เอ๊ใส่เกียร์หมาเร็วพวกเราเว้ยเออ ชัก วิ่งวิ่งเฮ้ยดาวดาวดาวของพี่ เฮ้ยดาวโอเคเย้ ปัง โอเคได้ตังค์แล้ว โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย เออ อะไรอ๋อบ๊ายบาย